มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่15ในที่สุดก็ต้องจาก จิงจิวงงงันวูบถามว่า ว่าอะไร หลิวสือซุยร้องโพลงบอกว่า หากว่าท่านเป็นไส้ศึกของสำนักอื่นขอให้รีบไปรีบไปข้าพเจ้าจะไม่บอกต่อผู้ใด จิงจิวค่อยเข้าใจความหมายของเขา ต้องยิ้มพลางสั่นศีรษะ วางเม็ดทรายในมือลง เมื่อ1 ปีก่อนเขาถามหลิวสือซุยไฉนยังรั้งอยู่ข้างกายตนเอง แต่หลิวสือซุยไม่ยอมตอบ ตอนนั้นหลิวสือซุยนึกระแวงสงสัยเขา จึงจงใจจัดคำถามคำตอบต้องการให้เขาสร้างความดีความชอบให้กับสำนัก หวังผลในภายหน้า ความผิดนี้ไร้เดียงสายิ่ง แต่เด็กชายผู้หนึ่งยังจะทำอย่างไรได้ หลังจากนั้น หลิวสือซุยไม่ได้เอ่ยถึงหัวข้อนี้อีก จวบจนกระทั่งวันนี้ค่อยเอ่ยปากถาม เพราะว่าเขากำลังจะเข้าสู่สำนักฝ่ายในกลายเป็นศิษย์สำนักเขาเขียวเต็มตัว ไม่ใช่เด็กรับใช้ของจิงจิวอีก เรื่องนี้จิงจิวไม่รู้สึกผิดหวัง ยิ่งไม่มีโทสะ กลับรู้สึกว่าน่ารัก นี่เป็นการเติบโตของเด็กชายผู้หนึ่ง จิงจิวยิ้มออกมา รอยยิ้มของเขาดูน่ารักยิ่ง คล้ายหิมะน้ำแข็งหมื่นปีถูกอาทิตย์วสันต์หลอมละลาย ต่อจากนั้นปรากฏดอกบัวช่องามงอกเงยออกมา หลิวสือซุยมองดูรอยยิ้มของเขาจนตาลาย ทอดถอนใจกล่าวว่า คุณชายยิ้มน่าดูยิ่ง จิงจิวมองดูภาพใบหน้าที่สะท้อนอยู่ในถาดเคลือบกล่าวว่า ใช่แล้ว ผ่านไป2 ปี ยังไม่คุ้นชินอยู่บ้าง หลิวสือซุยค่อยเรียกสติคืนมา กล่าวถามว่า คุณชายที่แท้เป็นใคร จิงจิวกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่คิดบอกต่อท่าน หลิวสือซุยบังเกิดความท้อแท้อยู่บ้าง จิงจิวกล่าวสืบต่อ จะอย่างไรข้าพเจ้าไม่ใช่ไส้ศึก หลิวสือซุยครุ่นคิดอย่างจริงจัง ชายหนุ่มรูปงามเช่นคุณชาย ไหนเลยเป็นไส้ศึกได้ ยังมี เขาเกียจคร้านออกบานนั้น ในโลกนี้ไหนเลยมีไส้ศึกที่เกียจคร้านถึงเพียงนี้ ตลอดทั้งวันจับเจ่าอยู่แต่ในตึกยังสืบข่าวอันใดได้ศิษย์รอบนอกทั้งหมดของเก๋งสนใต้ ล้วนชุมนุมอยู่หน้าตึกกระบี่ ผู้ดูแลทั้งหลายก็มากันพร้อมหน้า หลิวสือซุ่ยยืนบนบันได เหลียวหน้ามอง บังเกิดความตื่นเต้นอยู่บ้าง เพราะจิงจิ๋วไม่ได้มา ลีซือตบไหล่ของเขา กล่าวว่า ไม่มีปัญหาแน่นอน เขาเป็นคนนำตัวหลิวสือซุ่ยจากหมู่บ้าน1 ปีนี้ให้การดูแลหลิวสือซุ่ย เด็กชายผู้นี้มิเพียงมีพรสวรรค์เป็นเลิศ รากปัญญาไม่ธรรมดา ประการสำคัญคือมีนิสัยสัตย์ซื่อ ฝึกฝนอย่างขันแข็ง ปรับรากฐานอย่างมั่นคง วันนี้มีโอกาสผ่านการทดสอบขึ้นเป็นศิษย์ฝ่ายในอย่างสูง เขายังนึกถึงอีกคนหนึ่งที่ตนเองเล็งผลเลิศได้แก่จิงจิว ในสายตาของเขาจิงจิวมีปัญญา ทั้งเฉลียวฉลาดเหนือกว่าศิษย์ทั่วไป ทั้งยังเหนือล้ำกว่าเขา แต่ชายหนุ่มผู้นี้ไม่มุ่งมั่นช่วงชิงไปแล้ว เมื่อครึ่งปีก่อนเขาใช้วิทยาณกระบี่ตรวจสอบดู พบว่าจิงจิวยังไม่เข้าสู่มรรควิถี สร้างความผิดหวังแก่เขาถึงขีดสุด
ลีซือไม่นึกถึงเรื่องนี้อีก
กล่าวกับหลิวสือซุยว่า จดจำไว้ ประการสำคัญคือจิตไม่วอกแวก หลิวสือซุยผงกศีรษะอย่างหนักแน่น เดินเข้าตึกกระบี่ภายใต้สายตาของอาจารย์ประสาทวิชา และศิษย์ร่วมสำนักติดตามส่ง มาถึงห้องหับที่อยู่ส่วนลึกของตึกกระบี่หลังหนึ่ง ผู้ที่รับหน้าที่ทดสอบ เป็นอาจารย์ประสาทวิชาจากยอดเขาแต่กาลก่อน ยังมีอาจารย์ประสาทวิชาที่ทำหน้าที่จดทะเบียนหน้าซุ้มประตูเก๋งสนใต้ นามหมิงกัวซิง คณะอาจารย์อาหมิง คณะอาจารย์อาท่านนี้ จนบัดนี้หลิวสือซุยยังไม่ได้ย่างกรายเข้าไปยังยอดเขาทั้งเก้าแต่ยอดเขาทั้งเก้าล้วนได้ยินชื่อของเขาแล้ว อาจารย์อาที่มาจากยอดเขาแต่กาลก่อนผงกศีรษะอย่างอ่อนโยนหมิงกัวซิงเบิกบานใจยิ่ง ยิ้มพลางตบไหล่ของเขา ควรทราบว่าเขาเป็นคนจดชื่อหลิวสือซุยลงบนสมุดเอง หากวันหน้าเด็กผู้นี้มีชื่อสถานแผ่นดินพลอยเป็นเกียรติแก่เขาหมิงกัวซิงนึกถึงชายหนุ่มที่น่าดูในวันนั้น จึงถามว่า ระหว่างนี้คุณชายของเจ้าเป็นอย่างไร หลิวสือซุยไม่ทราบตอบอย่างไรดี อาจารย์อาที่มาจากยอดเขาแต่กาลก่อนกวาดมองหมิงกัวซิงเป็นเชิงถามหมิงกัวซิงยกมือขวากรีดกวาดใบหน้าคราหนึ่ง อาจารย์อาที่มาจากยอดเขาแต่กาลก่อนก็ทราบว่าเขาหมายถึงผู้ใด เพียงยิ้มเล็กน้อย ไม่กล่าวอะไร ไม่ว่าอีกสักครู่เจ้าผ่านการทดสอบหรือไม่ เนื้อหาที่ทดสอบโดยเฉพาะการทำความเข้าใจห้ามบอกต่อผู้ใด อาจารย์อาที่มาจากยอดเขาแต่กาลก่อนนั้นสลายรอยยิ้ม บอกต่อหลิวสือซุยหมิงกัวซิงกล่าวเสริมว่าโดยเฉพาะของคุณชายของเจ้าผู้นั้น หลิวสือซุยรับคำหมิงกัวซิงกับอาจารย์อาท่านนั้นเดินออกจากห้องปิดประตูลง หลิวสือซุยเดินถึงหน้าโต๊ะ สูดลมหายใจสะกดความตื่นเต้น บนโต๊ะมีแต่แคร่จัดวางสิ่งของสิ่งหนึ่ง บนแคร่มีแท่งวัตถุแท่งหนึ่งลักษณะดำมาเมื่อม แต่เรียบลื่นยิ่งนัก ทั้งแผ่ซ่านพลังเย็นออกมา นี่เป็นคันกระบี่ หลิวสือซุยสงบจิตใจวางมือลงบนคันกระบี่ หลับตาโคจรพลังตามเส้นลมปราณ คันกระบี่รู้สึกถึงปริมาณพลังลมปราณของผู้บำเพ็ญเพียร ทั้งย้อนทวนขึ้นมา ทำการสาดส่องจิตมหันนบอย่างละเอียด จิตมหันนบที่เต็มเปี่ยมจึงสามารถหล่อเลี้ยงมรรควิถี ผนึกเป็นผลกระบี่ ผู้บำเพ็ญเพียรที่ไม่สามารถผนึกเป็นผลกระบี่ ย่อมไม่มีคุณสมบัติขึ้นเป็นศิษย์ฝ่ายใน เสียงอึงอนดังขึ้น ซุ้มเสียงหนักทึบ แต่ชัดเจน คล้ายปรากฏกระบี่หลายเล่มกระทบกระแทกกันหมิงกัวซิงกับอาจารย์อาที่มาจากยอดเขาแต่กาลก่อนที่หน้าประตู สบตากันวูบบังเกิดความตื่นเต้นยินดี นี่เป็นผู้ที่เพาะสร้างมรรควิถีตามธรรมชาติจริงๆ กลับปลุกกระตุ้นให้คันกระบี่ขานรับอย่างแรงกล้า ขณะที่เด็กชายผู้นี้บำเพ็ญเพียรเพียง1 ปี ตอนนี้มีอายุเพียง12 ปี ครึ่งชั่วยามให้หลัง หลิวสือซุยเดินออกจากตึกกระบี่ หลีซือกับเหล่าศิษย์ รวมทั้งผู้ดูแลทั้งหลายล้วนได้ยินเสียงกระหึ่มของกระบี่ แต่ยังมองดูเขาอย่างตื่นเต้น หลิวสือซุยผงกศีรษะรับ จากนั้นยิ้มด้วยความเบิกบานใจหลีซือปลื้มปิติยินดี ศิษย์รอบนอกยิ่งโห่ร้องอย่างลิงโลด เสียงโห่ร้องถ่ายทอดถึงตึกน้อยที่อยู่ส่วนลึกของดงไม้ จิงจิวต้องยิ้มออกมา เขาไม่เคลือบแคลงสงสัยว่าหลิวสือซุยไม่อาจผ่านการทดสอบ ดังนั้นคร้านที่จะไปชมดู ผู้ที่เพาะสร้างมรรควิถีตามธรรมชาติปรับพื้นฐานล่วงหน้าครึ่งปีทั้งยังรับประทานโอสถเม็ดยาเม็ดม่วงวิเศษเม็ดหนึ่ง ยังไม่ประสบความสำเร็จได้หรือ นอกจากคนผู้นี้มีจิตมหันนบที่ลึกไม่เห็นก้นดุจเดียวกับเขาแต่ว่า ในโลกล่าจะหาบุคคลที่สองได้อย่างไร ประตูตึกถูกผลักเปิดออก หลิวสือซุ่ยวิ่งเข้ามา แต่ไม่อาจกล่าววาจาได้ เขาไม่ทราบแสดงความรู้สึกอย่างไร ที่หายากคือจิงจิวลุกขึ้นจากเก้าอี้ไม้ไผ่ เขามองดูหลิวสือซุ่ยกล่าวเสียงราบเรียบว่า มหามรรคาอันตรายและยาวนาน ยากจะเดินจนสุดทาง ท่านต้องออกเดินทางแล้ว ให้จดจ่อกว่าเดิม การไปครั้งนี้ใช้เวลาแรมปี ต้องลืมเลือนเรื่องที่ผ่านมา ตั้งใจจดจำกลับไม่เหมาะ หลิวสือซุ่ยงงงันวูบ ค่อยทราบว่าเขากล่าวอะไร ต้องกล่าวด้วยความคับข้องใจว่า ข้าพเจ้าจึงไม่ลืมเลือน